สวัสดีค่ะช่องตะวันรัศมีLifeStyle by สุรินทร์นะคะเราพาทุกคนทุกท่านมาค่ะมาอยู่ร้าน ตลาดสดในเมืองสุรินทร์นะคะวันนี้เรา จะมาทานขนมจีนแล้วก็ของหวานนะคะหน้าร้านนะคะ คุณน้าสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้ชื่อร้านอะไรครับ
ครับผมสวัสดีครับ ขนมจีนของหวานเต้าส่วนทิวาภรณ์ครับ
ขนมจีนของหวานเต้าส่วนทิวาพรนะคะบริการ
ทิวาภรณ์ ครับผม
อยู่ตลาดสดนะคะทุกคนของหวานขายชามเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบครับ
ยี่สิบบาทนะคะทุกคนน่าทานมากเลยนะคะทุกคนอันนี้มีของหวานแต่ละวันเนาะมีให้เลือกหลายอย่างเลยนะคะทุกคนแล้วก็อันนี้จะเป็นขนมจีนด้วยนะคะ ขนมจีนเนี่ยมีน้ำยาป่าวันนี้แอมนินสั่งแล้วนะคะน้ำยาป่าแล้วก็ของหวานด้วยนะคะทุกคนอยู่ตรงจุดนี้นะคะร้านทิวาภรณ์ของหวานขนมจีนเต้าส่วนนะคะโอ้ เนี่ยรับงานนอกสถานที่ด้วยใช่ไหมคะ โอ้ ขนมจีนสามสิบห้าเครื่องดื่มเลือกได้นะคะทุกคนนี่นะคะ ขนมจีนนะคะน้ำยานะคะทุกคนอยู่ตรงจุดนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูน่าทานมากเลยน้องเขาจัดโต๊ะนั่งสะอาดเรียบร้อยดีนะคะน้ำยาก็จะมีน้ำยาป่าน้ำยากะทิน้ำแกงไก่อันนี้จะเป็นน้ำงิ้วเหรอคะ
เป็นน้ำพริกหวานครับ
น้ำพริกหวานอันนี้เป็น
ใช่ครับ
เอ่อ
แกงไก่ครับ
แกงไก่นะคะทุกคน
เหลือหม้อน้อยแล้ว
อืม <laughs> ก็เหลือเหลือน้อยแล้วนะทุกคน อยู่ตรงจุดนี้นะคะเข้ามาก็จะเห็นเลยนะคะเขาจัดร้านได้สะอาด สะอาดเลยนะคะทุกคนอยู่ตรงจุดนี้นะคะเพื่อนๆมาเดี๋ยวแอดมินจะทานนะคะให้ ทุกคนได้ชมกันนะคะไปเลยค่ะโอเคค่ะ
เหลือ
ค่ะทุกคนวันนี้เราทานเป็นขนมจีนน้ำยาแกงป่านะคะแล้วก็เป็นของหวานนะคะทุกคนนี่นะคะ โอเคค่ะ ของน้องเขา
เพื่อ
เขามีผัก มีผักดองนะคะ
ไม่ชอบอย่างเดียวอ่ะ
กระหล่ำโอ้ย
ชอบเผือกของพื้น
แล้วก็ถั่วงอกโอ้ ผักมีหลายอย่างเลยค่ะที่
ผู้ส่วนที่ครับ
นะคะ เรามาทานนะคะ โอ้น้องให้เยอะมากเลย ได้เยอะเลย โอเคค่ะทุกคนโอเคนะคะมาทานกันนะคะทุกคนเนาะ ก็จะเป็น สามสิบห้าบาท ของหวานยี่สิบบาทค่ะทุกคน
ของหวานเป็นเจ็ดสิบห้าครับ ไลน์แมนห้าแปดสองเก้ามาแล้ว
ในร้านมี LINE MAN ด้วยเหรอคะ อ๋อ ในร้านมี LINE MAN ด้วยนะคะทุกคน
มี
สั่งได้ทาง
มีแก๊ปมี Shopee
สั่งได้ทาง LINE MAN Grab Shopee ด้วย สั่งเป็นทิวาภรณ์ใช่ไหมคะ ของหวานขนมจีนเต้าส่วนใช่ไหมคะ โอเคนะคะ
แกงไก่
มันจะติดกระดูกเยอะหน่อยครับเฮีย
อืม
บอกก่อนเพราะบางทีเนื้อมันเหนียวมันจะติดกระดูกเยอะ
อร่อยค่ะทุกคน <laughs>
เพราะมันเป็นไก่บ้านของเฮียเฮียมาใช่ไหม ได้อยู่แต่ไม่มีมะเขือให้เท่านั้นเอง
อ๋อ เป็นแกงไก่บ้านเหรอ
สอง
อันนี้เอากี่ถุง เฮียต้องมาประมาณสิบโมงถ้าเฮียอยากกินได้
ขายตั้งแต่กี่โมงเมื่อเช้ามาตอนแปดโมง
ขายตีสี่ ตีสี่แล้ว
ตีห้าตีห้า
แล้วแต่หนูเปิดขายอยู่
อ๋อมีหน้าตอนผมมาเดินบิณฑบาต ใส่
ใส่บาตรได้
ใส่ใช่ใส่เห็นใส่น้ำส้มตรง
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่
ตอน
บางรู้ใส่บาตรก่อนเปิดเปิดร้าน
ใช่ ผมบิณฑบาตกับหลวงพี่อ่ะ สึกได้สองเกือบสองเดือนสองเดือนแล้ว ไปเดินบิณฑบาตบวชอยู่สิบวัน
รอ
เห็นอยู่ใส่บาตรใส่น้ำส้มใส่อะไรอยู่
ครับ
ของเฮียอีกคนนึงคนหนูจะเป็นเฉพาะของหวาน
นั่นแหละของหวานใช่แล้วก็น้ำส้มกับของหวานใส่ตู้
ใช่แต่หนูจำไม่ได้หรอก
อร่อยค่ะทุกคน
แป๊บหนึ่งครับผม ของหวานหกสิบห้าครับ ครับ
ของหวาน เอาข้าวเหนียวถั่วดำ
ข้าวเหนียวไม่มีครับผม
มีแต่ถั่วดำ
มีมีแต่ถั่วดำอย่างเดียวครับ
เอาถั่วดำสองถุง
ผักเยอะมากค่ะทุกคน
เจอขนมจีนน้ำยาผสม ถั่วดำสองถุง
เดี๋ยวเรามาทานของหวานต่อนะคะ ทานไม่กินเลย กินหมดไหมเนี่ยเยอะ ขนมจีนน้องให้เยอะมากเลย
แล้วก็น้ำยาป่า
อืม
เห็นหน้าร้านตอนนี้ทิ้งบอก
อืม
ไม่ใช่ค่ะของของเฮียนี่ ของเฮียเสร็จแล้ว
เมื่อเช้านี้ แม่ยังบอกยังไม่เปิดมั้งแปดโมง
เปิดแล้ว
เพราะตอนที่เราซื้อประมาณหกโมงก็เลยไปนอนเล่นหลับอย่างนี้ ตื่นมาแม่บอกมีขนมจีนหมดแล้วบอกทำไมไม่ไปซื้อหมดเดี๋ยวเราไปเลย
เปิดแล้ว จริงไง
อร่อยนะทุกคน ของหวานน่ากินมาก
อ้าว
ใช่ไหมของพี่เดีย
แล้ว พี่ขนมจีนไปไหนอ่ะพี่เนี่ย
ของผม
เอาเอาไปเรื่อย
ไหนแม่น่ะ เยี่ยม ที่ไหนเนี่ย
อันนี้ของผม อันนี้ของผมดีกว่า อันนี้เพิ่มน้ำยาป่ายัง
ก็มีลูกค้านะคะ
ร้อยเจ็ดสิบห้าร้อยเจ็ดสิบห้า
ลูกค้ามาสั่งนะคะทุกคนเต็มถุงเลย ก็สั่งทาง foodpanda LINE MAN อะไรได้หมดนะคะทุกคนเนาะ ร้านเจ้าดังในสุรินทร์
เอาไอ้นี่เพิ่มอีกเดี๋ยวพ่อกับแม่ครับเพิ่มอีกถุงหนึ่ง
ครับผม
ไม่ครบไม่ครบคน
เพิ่มอีกยี่สิบบาท
ครับผม
เนี่ยร้านเปิดกี่โมงคะ
อ่าได้ก็ ออนไลน์เปิดหกโมงครับประมาณหกโมง
ออนไลน์หกโมงตีห้าครึ่งถึงหกโมง
ห้าครึ่ง
มาเรื่อยๆนะคะทุกคน
ตีสี่
ขอขายส่งด้วยเหรอ
ถ้าเปิดเร็วไม่เจอ
ป้าปิดแกงไก่เลยมันไม่มี
เจอพี่น้อง
อืม
นะ
ทิวาภรขนมหวานขนมจีนเต้าส่วนนะคะทุกคน
ครับผม
บริการนอกสถานที่ ศูนย์เก้าแปดสองสองสี่หกสองสามหก ศูนย์เก้าหกสองห้าสี่สองหกหนึ่งเก้านะคะ ก็ รับบริการนอกสถานที่ด้วย ผ่านมาท่านก็จะเห็นเลยนะในตลาดสด
ไม่ยอมบอกว่ามี
กินหมดไหมคะเนี่ย
บอกพี่อย่าเพิ่งไปนะไปส่ง
แล้วก็วางไว้คู่กันนี่ของหวานเนี่ย ไอ้เจ็ดสิบห้า
วันนี้ต้อง ช่องตะวันรัศมีLifeStyles by สุรินทร์นะคะ ก็มารีวิวนะคะ ร้านขนมจีนของหวานทิวาภร ของหวานขนมจีนเต้าส่วนนะคะ ในตลาดสดสุรินทร์นะคะ ก็ให้เพื่อนๆผ่านไปผ่านมาก็มาเลือกซื้อทานกันนะคะ ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนทางช่องของเรานะคะ เพื่อนๆที่ชอบคลิปของเรานะคะ อย่าลืมนะคะ
ไม่ได้ปลาเลย
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ
นะ
สุขสวัสดีคุณเกียรติทุกคนทุกท่านนะคะโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ